โจทย์ข้อนี้เดี๋ยวพี่จะทำวิธีที่ไม่ค่อยเห็นคนทำเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีตรง แล้วก็เป็นวิธีที่แก้โจทย์ได้เร็วมากนะสำหรับโจทย์สไตล์นี้ มีลูกบอลเนี่ยหนัก หกร้อย นิวตันครับแสดงในภาพนี้ถูกแขวนไว้ด้วยเชือกนะเชือกเส้นนี้ ตรงนี้เป็นผนังนะไม่มีแรงเสียดทาน เชือกทำมุม สามสิบ องศาก็คือมุมนี้คำถามคือว่าลูกบอลกดกับผนังด้วยแรงขนาดกี่นิวตันโอเค ก็เคลียร์คำถามก่อน เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยแรงที่ลูกบอลกดกับผนังเนี่ยขนาดมันต้องเท่ากับแรงที่ผนังกดลูกบอลครับอันนี้ก็ตามกฎข้อที่สามของนิวตันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือหาขนาดของแรง N มีแรงอะไรครับก็มี T แรงตึงเชือก แล้วก็มี W น้ำหนักโอเค ทีนี้วิธีที่นิยมทำกันก็คือว่าแตกแรงตึงเชือกสิแตกให้อยู่ในแนวดิ่งแล้วก็แนวราบแล้วก็ตั้งสมการแก้สมการหาสิ่งที่ต้องการแต่ว่าพี่ไม่ต้องการทำวิธีนั้นครับคือเราต้องเข้าใจว่าแรงเนี่ยมันมีแค่สามแรงและเราก็มั่นใจว่าแรงแต่ละแรงเนี่ยอยู่ในแนวไหนชัดเจนนะก็คือแรงตึงเชือกเนี่ย T อยู่ในแนวนี้ถ้าพี่ต้องการบวกเวกเตอร์สามเวกเตอร์เนี่ยแบบหางต่อหัวนี่พี่จะบวกยังไงครับก็มี T มี W แล้วก็มี N ครับบวกแบบหางต่อหัวโอเคโดยที่พี่มั่นใจว่าหัวของตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาจบที่หางของตัวแรกพอดีตามรูปนี้เลยเพราะงั้นมันจะต้องบวกกันได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบเนี้ยนะอันนี้เป็นมุมฉากแล้วก็อันนี้เป็นมุมสามสิบองศาทำไมพี่มั่นใจอ่ะว่า n มันต้องมาจบตรงนี้ก็สามแรงนี้มันต้องบวกกันได้เท่ากับศูนย์ไงซิกมา f เท่ากับศูนย์ครับ t บวกกับ w บวกกับ n ครับมันต้องเท่ากับเวกเตอร์ศูนย์โอเคนะก็คือตามรูปนี้แหละครับหัวของตัวสุดท้ายก็ต้องมาจบที่หางของตัวแรกแบบนี้อ่าโอเคทีนี้อ้าวแล้วมันจะช่วยอะไรเราได้รูปนี้อ้าวก็ช่วยแน่นอนครับเพราะว่าเราสามารถที่จะตั้งสมการแล้วหาคำตอบได้ทันทีเลยเราไม่สนใจ t เราอยากได้ n เรารู้ w อ๋อถ้าเราตั้งซิ tan สามสิบองศาครับจากรูปนี้มันก็คือด้านนี้หารด้วยด้านนี้ถูกไหมมันก็คือ n หารด้วย w ครับสุดท้ายเราย้ายข้างเราได้ทันทีเลย n มันเท่ากับ w คูณกับ tan สามสิบองศา w เนี่ยคือหกร้อย tan ก็คือหนึ่งหารด้วยรูทสามรูทสามมันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถูกไหม หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะสมมติว่าประมาณสองไปก่อนเนี่ย n มันต้องเท่าไหร่มันต้องสามร้อยแต่ว่ามันไม่ถึงมันไม่ถึงสองไงรูทสามเนี่ยมันไม่ถึงสองมันมันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นน่ะ n ที่เราควรจะได้อ่ะมันต้องมากกว่าสามร้อยโอเคป่ะมากกว่าสามร้อยขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไม่ถึงหกร้อยครับก็ตอบข้อที่สามครับ